กรมบัญชีกลางค่ะ เตรียมความพร้อมที่จะโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ในกลุ่มเปราะบางผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนเป็นกลุ่มแรกรวมไปถึงคนพิการ ที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุค่ะ ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนด้วยนะคะคุณผู้ชม ล่าสุดค่ะแจ้งชัดถึงประเด็นค่ะ เตรียมความพร้อมที่จะโอนเงินหมื่นให้กับกลุ่มเปราะบางแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากกรมบัญชีกลางกันเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะเมื่อวานที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะคะหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็ออกมาแถลงนะคะว่าจะดำเนินการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในช่วงวันที่ 12 และก็ 13 กันยายนที่จะถึงนี้นะคะทั้งนั้นทั้งนี้ 7 นโยบายเด่นที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนรวมไปถึงโครงการดิจิทัลวอลเล็ตด้วยค่ะคุณผู้ชมและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางประชาชนในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยผู้สูงอายุผู้พิการนะคะจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือจากทางภาครัฐทันทีวันนี้ดิจิทัลวอลเล็ตค่ะมีความเป็นไปได้สูงเลยสำหรับการแถลงนะคะโดยท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมายืนยันว่าจะมีการแถลงรายละเอียดทั้งหมดให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มแรกที่จะได้รับสิทธิ์ว่าจ่ายเงินผ่านช่องทางไหนและที่สำคัญค่ะในส่วนของคุณผู้ชมที่อยู่ในส่วนของผู้อายุที่ไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะคุณผู้ชมในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจะต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการอย่างไรล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2567 ที่ผ่านมานะคะนางสาวทิวาพรผาสุขรองอธิบดีกรมบัญชีกลางก็เปิดเผยถึงข้อมูลนะคะว่าตอนนี้กรมบัญชีกลางค่ะเตรียมพร้อมที่จะโอนเงิน 10,000 บาทนะคะให้กับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐภายในเดือนกันยายนนี้รวมอยู่ที่ประมาณ 14.5 ล้านคนซึ่งถ้าหากครม.ชุดใหม่มีการแถลงนโยบายแล้วก็อนุมัติวันจ่ายเงินหรือว่าโอนเงินนะคะก็จะสามารถดำเนินการได้ทันทีเพราะว่ามีข้อมูลอยู่แล้วซึ่งการโอนเงินนะคะเฉพาะกลุ่มที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรวมไปถึงผู้สูงอายุนะคะแล้วก็บุคคลที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ราวๆประมาณ 13 กว่าล้านคนค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ผู้พิการอีกประมาณ 2.2 ล้านคนนะคะรวมสิทธิ์ที่จะได้รับอยู่ที่ประมาณ 14.5 ล้านคนค่ะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมในส่วนของการโอนเงินค่ะใครที่จำได้ตอนที่เราลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็จะทำให้พี่น้องประชาชนหลายคนนะคะได้มีการดำเนินการเปิดบัญชีไว้แล้วแล้วก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนไว้แล้วซึ่งตรงนี้กรมบัญชีกลางมีข้อมูลอยู่แล้วถ้าหากมีวันจ่ายเงินออกมาที่ชัดเจนก็สามารถที่จะดำเนินการจ่ายเงินให้เลยรวมไปถึงพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์เบี้ยความพิการนะคะคุณผู้ชม ซึ่งปัจจุบันนะคะในการโอนเงินกรมบัญชีกลางก็จะมีการโอนเงินให้กับอปทในทุกๆเดือนใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้ค่ะสำหรับวงเงิน 10,000 บาทกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้จะโอนตรงเข้าบัญชีของผู้พิการนะคะ ที่ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีผู้พิการนะคะ ที่ทำหนังสือมอบฉันทะหรือว่ามอบอำนาจให้กับบุคคลอื่น หรือว่าโอนตรงเข้าบัญชีบุคคลมีการมอบอำนาจไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะส่วนการจ่ายเงินนะคะค่ะนายกรัฐมนตรีจะแถลงนะคะ นโยบายต่อรัฐสภาในช่วงวันที่ 12 แล้วก็ 13 กันยายนนี้ หลังจากนั้นก็จะเข้าปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการสำหรับดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทกลุ่มเปราะบางคาดการณ์นะคะคุณผู้ชมจากหลาย ๆ สื่อเลยว่าช่วงประมาณวันที่ 20-21 กันยายนนี้ก็สามารถที่จะได้รับเงินในส่วนของช่องทางต่างๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอในส่วนของท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมายืนยันถึงรายละเอียดของโครงการค่ะ ส่วนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนไม่ต้องตกใจรอลงทะเบียนในรอบถัดไปนะคะ 16 กันยายน 2567 นี้ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ